สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ การสุ่มตัวอย่างแบบอย่างง่ายนะครับ Simple Random Sampling นะครับ ซึ่งชนิดของสุ่มตัวอย่างครับจะมีเป็นการสุ่มตัวอย่างแบบง่าย การสุ่มตัวอย่างแบบมีระบบ การสุ่มตัวอย่างแบบกลุ่ม การสุ่มตัวอย่างแบบแบ่งชั้น และการสุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นตอนนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเรียน เป็นการสุ่มตัวอย่างแบบง่ายนะครับ การสุ่มอย่างง่าย Simple Random Sampling นะครับ ก่อนที่เราจะทำการสุ่มเราต้องกำหนดกรอบการสุ่มก่อนนะครับ หรือ Sampling Frame ทุกครั้งเสมอนะครับ การเลือกสุ่มตัวอย่างหรือตัวแทน ขนาด n เล็กหน่วยนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ n ใหญ่หน่วยในประชากรโดยปกติ ใช้วิธีการเลือกแบบไม่คืนที่ เราจะทำให้ได้หน่วยที่แตกต่างกัน แต่ถ้าใช้วิธีการเลือกตัวอย่างแบบคืนที่ หน่วยตัวอย่างอาจจะซ้ำกัน และไม่มีความจำเป็นที่จะไปเก็บข้อมูลจากหน่วยตัวอย่างที่ซ้ำกันนะครับ การสุ่มตัวอย่างอย่างง่าย การเลือกตัวอย่างจากประชากรที่มีลักษณะข้อมูลที่สนใจ หรือคล้ายคลึงกัน และแต่ละหน่วยของประชากรมีโอกาสถูกเลือกเท่าๆกันเสมอ อันดับแรกการจับฉลาก วิธีที่ 1 คือทุกหน่วยของประชากร ถูกหมายเลขกำกับไว้ 2 เขียนแต่ละหมายเลขในเศษกระดาษ สำหรับจับฉลาก ตั้งแต่ 1 ถึง 100 เป็นต้นนะครับ 3. คละหมายเลขทั้งหมด จับฉลากขึ้นมาทีละหน่วยตัวอย่างจนครบตามจำนวนที่เลือก อีกแบบก็คือการสุ่มตัวอย่างโดยใช้ตารางเลขสุ่มนะครับ การใช้ตารางเลขสุ่มมักจะใช้เสมอกับพวกที่ประชากรมีขนาดใหญ่นะครับ ตารางเลขสุ่มเป็นตารางที่นักสถิติจัดทำขึ้น ในตารางเลขสุ่มมีเลขโดด 10 ตัว มีค่าตั้งแต่ 0 1 2 ไปเรื่อยจนถึง 9 นะครับ แบบไม่มีลำดับหรือไม่มีระบบนะครับ การเลือกหน่วยตัวอย่างโดยใช้ตารางเลขสุ่ม สามารถใช้วิธีใส่คืนหรือไม่ใส่คืนก็ได้ นิยมใช้ตารางเลขสุ่ม 10,000 Random Assorted Dice นะครับ ในตารางจะมีเลขทั้งหมด 10,000 ตัวนะครับ ตัวอย่างนะครับ สมมุติในกรอบตัวอย่างมีประมาณ 500 คน n ใหญ่ให้หมายเลขกำกับ 1 ถึง 500 กำหนดขนาดตัวอย่างที่จะสุ่ม n เล็กเท่ากับ 50 กำหนดเลขหลัก 3 ตัว ในตารางเลขสุ่ม 3 คอลัมน์ในแต่ละบล็อก กำหนดทิศทางในการอ่านชุดเลขในตารางเลขสุ่ม จากซ้ายไปขวา เมื่อสิ้นสุดแถวให้อ่านลงแล้วเริ่มอ่านแถวใหม่ ทำการสุ่มจุดเริ่มต้นในการอ่านเลข 3 หลักชุดแรก แล้วอ่านชุดถัดไปตามทิศทางที่กำหนดไว้ ถ้าได้เลขซ้ำหรือเลขที่มีค่ามากกว่าหมายเลขกำกับ กรอกใหม่จนกว่าจะ ครบจำนวนที่ต้องการ ข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีคือ ง่ายและสะดวก จะดีก็ต่อเมื่อถ้าประชากรคล้ายคลึงกัน ส่วนข้อเสีย ไม่เหมาะสมไปใช้ถ้าประชากรมีความแตกต่างกันมาก และเสียเวลากับค่าใช้จ่ายสูงนะครับ ขอบคุณครับ